เรามาตามติดชีวิตพี่ๆนักวิทยาศาสตร์กันค่ะ ในวันที่คุณแม่กำลังเตรียมตัวเก็บไข่เพื่อทำ ICSI อยู่นั้น ก็ยังมีพี่ๆนักวิทยาศาสตร์ที่เตรียมพร้อมรอ standby รอรับไข่จากห้องเก็บไข่จากอีกฝั่งหนึ่งเพื่อค้นหาและนับจำนวนไข่ให้ได้ตามจำนวนที่คุณหมอประเมินไว้ค่ะ วันนี้เลยขอพามาชมวิธีการว่าก่อนการยิง ICSI นักวิทยาศาสตร์นั้นมีขั้นตอนและกระบวนการดูแลไข่ หลังจากที่คุณหมอเก็บไข่มายังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยนะคะ ทุกครั้งที่คุณหมอเก็บไข่จะเป็นการดูดของเหลวออกมาจากรังไข่ค่ะ ตัวน้ำที่ถูกดูดออกมาก็จะบรรจุอยู่ในหลอดใส หลังจากที่คุณหมอเก็บไข่ของคุณแม่บรรจุใส่หลอดเรียบร้อยแล้ว พี่พยาบาลประจำห้องผ่าตัดจะเคลื่อนย้ายหลอดบรรจุไข่มาใส่ใน tube warmer ที่จะคงอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 37 องศา เพื่อให้ไข่อยู่ในสภาพที่คล้ายกับร่างกายของคุณแม่ให้ได้มากที่สุดค่ะ พี่ๆนักวิทยาศาสตร์จะนำหลอดเหล่านั้นมาไว้ใน IVF chamber หรือตู้ควบคุมอุณหภูมิทันที โดยขั้นตอนนี้ต้องอาศัยความรวดเร็วและใช้ความเชี่ยวชาญมากๆค่ะ พี่ๆนักวิทยาศาสตร์จะทำการตรวจหาไข่ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ในที่มีการควบคุมอุณหภูมิ โดยจะทำการนับไข่หลังจากที่คุณหมอเก็บได้ค่ะ ทุกคนเห็นไข่ไหมคะ ลักษณะของไข่ที่เก็บได้จะเป็นเหมือนไข่ดาวเลยค่ะ คือตัวเซลล์ไข่จะมีลักษณะกลมๆอยู่ตรงกลาง ส่วนรอบๆที่เป็นวุ้นห่อหุ้มอยู่เหมือนไข่ขาวอันนี้ พวกเราจะเรียกว่าเซลล์พี่เลี้ยงไข่ค่ะ ตามชื่อเลย เขาก็จะคอยปกป้องเซลล์ไข่ เพื่อให้ตัวของเซลล์ไข่คงสภาพเดิมค่ะ เราจะทำการค้นหาไข่แบบนี้ทั้งหมด 2 ครั้ง เพื่อป้องกันการนับจำนวนไข่ผิดพลาด และหลังจากที่ทำการค้นหาไข่และนับจำนวนไข่เรียบร้อยแล้ว พี่ๆก็จะทำการพักไข่เอาไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อเตรียมล้างไข่ก่อนนำไปยิง ICSI นั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนอยากรู้เรื่องอะไรอีกบอกได้เลยนะคะ พวกเราทีม NIC จะหาคำตอบและเอามาบอกเล่าให้ทุกคนได้รู้กันอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันนะคะ